ที่ดินประจันตะวันตก3อิงตะวันออกที่3เจ้าบ้านเป็นงูสี่
งูสี่แพะเก้า
งูสี่ลูกชายเหรอ
สามีสิ
อ๋อสามีแม่เก้า
ใช่วัวหก
ลูกชายเป็นวัวหก
ค่ะที่ดินลึก19เมตรหน้ากว้าง20เมตร โดยประมาณ ถมแล้วแต่ว่าจะเดินเข้าไปจริงเหรอคะ
ไปเถอะ
รออยู่นี่ไหม
มันยุบจ้ะ
คือดูแล้วมันไม่น่าจะแน่นมาก
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวพิสูจน์ให้
จ้ะ ไปเลย
แน่น
แน่นปะ
ด้วยความร้อนขนาดนี้
ด้วยความร้อนขนาดนี้
ย้ายอพยพมาจากกรุงเทพครับทำงานแบงค์ทั้งคู่สองสามีภรรยา ก็ดูอาจารย์มาหลายเดือนแล้วครับแล้วก็
อ่ะ
พอดีมาเชียงใหม่ใหม่ๆก็ไปเช่าบ้านเขาอยู่ครับเพราะว่าพอมีลูกอยากให้
ค่ะ
ก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่
ลูกอยู่ บรรยากาศดีๆ ในที่อะไรอย่างนี้ก็เลยตัดสินใจย้ายครอบครัวมาอยู่ที่นี่
แต่เฉพาะตรงนี้ไปมันรกร้างไปหน่อยนะ
เขาก็ไม่อันนี้แล้วมาเจอที่นี้ได้ไง
คือ
เพราะเพื่อนอยู่ค่ะอยู่ใกล้ๆเพื่อนบ้านอยู่เยื้องๆกันเลย
อ๋อเพื่อนอยู่ตรงนี้ ไอ้เมื่อกี้ที่มีเกาะเต่า
หัวมุมนั่นนะ
อะไรนั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
18/18นะ
ใช่ค่ะ 18/18
ทะเลสาบ
เพื่อนกรุงเทพเหมือนกัน
ไม่ค่ะเพื่อนอยู่นี่นานแล้วค่ะเพื่อนอยู่
ทะเลสาบดอยเต่า แต่ว่าภูเขานั้น
ดอยสุเทพ
ค่ะ พอดีเยื้องไปทางเสือของที่ดิน แหมว่าจะ เอ้ยโอ้โหนึกว่าจะเห็นเครื่องบินวิ่งอีกลำหนึ่งนะคะดูช่องตรงนี้ ช่องว่างตรงนั้น นี่เนี่ยช่องว่างตรงเนี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วหลังอาคารนี้เนี่ยมันจะเป็นถนนเลียบนะคะหลังอาคารที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นเหมือนถนนเลียบรั้วสนามบินแล้วก็เป็นแนวรันเวย์สนามบินเป็นแนวขวางไปอย่างนี้นะแนววิ่งไปอย่างนี้ฟืบอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยพอดีเลยมาถึงตอนที่เครื่องบินกำลังจะ
อือฮะ
วิ่ง run off ค่ะ
เป็นไง
ฮะ
มันก็
ข้างหลังมันจะ
ผ่าตรงนี้พอดี
หวั่นไหวเกินไปไหม เท่ากับว่าหงแดงเนี่ยต่อให้มีตึกนะแต่ว่าข้างหลังเนี่ย volume ความใหญ่อะความใหญ่ความ
เหมือนคุณยิ่งไปโฟกัส ให้มันเห็น อ่า
ไม่มาเพราะมันเป็นช่องข้อสำคัญที่สุดเนี่ย
อืม
คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียง แล้วก็ไอน้ำมันจากเครื่องยนต์เครื่องบินเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะคุณ เวลามันขึ้นมันลงเนี่ยเสียงมันดังด้วยนะ
มันอยู่ในปริมณฑลสายตา
คือ
เกินไป
มันใกล้มากเอางี้
มันสะเทือนมันสะเทือน
เพราะว่าจริงๆแล้วจะว่าไปมันห่างยังไม่ถึง500เมตรเลยมั้ง นั่นแหละ สรุปแล้วว่าใกล้เกินไปนะฮะ
ตกถามครับ
ถ้าทางจะปวดหัวนะฮะ
โอ้โหแบบบ้านก็มาตรฐานสากล
เป็นไง
บันไดห้องน้ำ
เป็นเจ็บเก้าเมาหัว
นี่ชั้นสองครับ ชั้นหนึ่ง แบ่ง เหมือน SW
อะไรนะ ไม่เขา
นี่มันแบบบ้านจัดสรรปกติ
ลูกศิษย์ใหม่
ใช่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เขาเพิ่งขออนุญาตเขาก็ล้อมาตั้งนานก็เลื่อนมา
ก็ซื้อแล้วพี่
ซื้อแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงเข็มไม่มัน
อาจารย์จะอนุญาตให้ทำจริง
ถ้ามันช่วยเปลี่ยน ข้างในได้ก็
เดี๋ยวข้างในได้ไหมคะ
เอามา ก็รอลุ้นอยู่เนี่ย อาจารย์เขาเป็นอาจารย์สงสารเขาบอกว่าซื้อมาแล้ว
ใช่จะสร้างจะลงเสาแล้วค่ะ
เดือนหน้าจะลงเสาแล้ว
<laughs> แก้ไขได้ไหมคะ
แก้ไขไม่ได้
อ๋อ
มันเป็นที่ที่ ได้แค่อยู่ แล้วก็ไม่มีอะไร
อืมไม่ได้ดีขึ้นเหรอคะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรคืบหน้าเลย เราเวลามันก็ไม่ใช่ คือในช่วงเวลานี้ภายใน20 ปีเนี่ยเวลาที่สร้างบ้านเนี่ยถ้าเผื่อมันไม่ได้ชัยภูมิที่ชัดเจน หรือไม่ใช่เป็นคนที่ มีความพิเศษนะ มันสร้างไปแล้วมันอยู่ไม่ได้
คือมันก็จะเหมือนพนักงานบริษัททั่วไป
เพราะว่า ในยุคเก้าเพราะในยุคเก้าเนี่ยมันไม่มีบ้านที่ดีเลย สักทิศหนึ่ง
แต่อาจารย์คะ ด้วยความที่ทิศตะวันออกเนี่ยมันเป็นรันเวย์สนามบินเนี่ยมันก็จะกระทบกับลูกชายคนโตเป็นหลัก
นี่อันนี้เสียหายมากเลย
สุขภาพ ลูกชายคนโต เพราะมันเป็นตะวันออกไง
กระทบเหรอคะ
ใช่มีผลกับ
กระทบ เอาดาวบ้านสามมาดูเลย
มีผลมาก
เนี่ย บ้านเนี้ย
ดู
นี่สมมติถ้ามันเป็นบ้านมันจะเป็นมี
เป็นบ้านกับตาลปัตร
ครับ
อืมค่ะ
เห็นไหม นี่อันนี้ยุค8นะ
อืม
ซึ่งสร้างไม่ทันหรอก
ใช่
ยังไงก็ต้องเป็นดาวเก้า
ถ้าจะทำดาวก็ดาวยุคเก้า
อืม
คือยังไงนะคะยุคเก้า
ดาวเดี๋ยว
ไม่ดาว
อ๋อ
เอาดาวเก้าบ้านสามอะ ดูชั่วคราว
แบบเป็นบ้านเหรอคะหรือยังไง
ไม่ใช่มันเป็นสมมติถ้าเราสร้างขึ้นมามันก็จะมีหมายเลขแบบนี้อยู่ในบ้านซึ่งอันเนี้ยมันจะละเอียดลงไปอีกชั้นหนึ่งซึ่งบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้มากขึ้น
ค่ะ
แต่อย่างเหมือนกรอบแรกอะกรอบใหญ่สุดมันคือเหมือนเมื่อกี้ที่พี่บอกแล้วว่า มันคือสภาพแวดล้อม ถ้าเราเลือกสภาพแวดล้อมครั้งแรกไม่ถูก มันก็เทียบเหมือนเมื่อกี้พี่เราเทียบให้ออยเห็นว่า เราก็สร้างบ้านบนกองขยะแล้วเราจะมาบอกว่าแก้ไขฮวงจุ้ยได้ไหมเอาน้ำหอมไปใส่ให้มันดีขึ้นได้ไหมมันดีได้แต่มันแป๊บเดียวแล้วมันก็เสียอีก ซึ่งยังไงมันก็เสีย
คืออันตรายมาก เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอันตรายมากพออยู่พ้น3 ปีแล้ว
อืม
โอกาสเสี่ยงจากโรคมะเร็งสูงมาก
ก็คือต้องอาจจะย้ายต้องย้ายก่อน3 ปี
เออซึ่งมันไม่คุ้มอยู่แล้วไง
แล้วจะไปสร้างทำไมอ่ะ
ถ้าจะย้ายใช่ไหม มันมี
แต่เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ
มันก็อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
อยู่บ้านเก่าไหม 99หลัง
72ด้วย72ด้วยไฟด้วย
ก็เป็นบ้านกลับตาลปัตรไง
ครับ
คือมันจะไม่มีบ้านมันจะไม่มีบ้านช่วงชิงมันจะไม่มีบ้านพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
อะไรทั้งนั้นเลยในยุคเก้าโดยเฉพาะดาวนี่ก็แสดงให้เห็นแล้ว
ค่ะ อืม ว่าร้าย
เนี่ยในตัวเนี้ยสมมติอย่างเงี้ยบ้านเราก็จะเป็นตัวนี้
มันจะกลายเป็นบ้านล่มจมทั้งนั้นไง
อืม
ถึงไม่อยากให้สร้างไง
อ่า
อันนี้คือไฟอันนี้ก็คือไฟ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วยุค
โอกาสจะเกิดอัคคีภัยในบ้านหลังนี้ก็จะเยอะ
ไอ้อัคคีภัยมันทีหลังโรค
โลก
โรคจะมาก่อน
ก่อน เก้านี่คือโรคอยู่แล้ว
อืม
โรคเกี่ยวกับไฟนะฮะความดัน
ทั้งอัมพาตอัมพฤกษ์ โรคประสาทโรคหัวใจ
อืมค่ะ
โรคเครียดมาก่อน
อืม
แล้วยิ่งเนี่ยอย่างเงี้ย โอกาสที่จะเกิดโรคมะเร็งสูงมากเลย
อืม อืม
เนี่ย54
5 4 9 9ข้างหลังด้วย
SW แหว่งเนี่ยตำแหน่งเนี้ยเราก็ไม่แข็งแรงเป็นโรงรถ
แต่อนาคตนะคะอาจจะสร้างเป็นห้องนอน
อ๋อมันอย่าไม่ถึงไกลขนาดนั้นเลย
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหม อืม
เราแค่อยู่ให้รอดก่อน
สิ่งแวดล้อมคือ 80%ของทุกอย่างนะ ในบ้านมันเล็กน้อย ตราบใดที่สนามบินยังอยู่เนี่ย
ไม่แล้ว นอกจากยุคไม่ได้แล้ว
ภูเขา
ทิศก็ไม่ได้
คิดก็ไม่ได้
ทิศก็ไม่ได้ แล้วบ้านนี้ยังเป็นบ้านที่หั
ประจันภูเขา
นหาตะวันตกตั้งแต่เที่ยงไป
อืม อ่าเหมือนบ้านนั้นที่อาจารย์ว่า
มันยิ่งจะเป็นปัญหาในเรื่อง ความเจ็บป่วย
แล้วภูเขาเสือนี่มีผลไหมคะ
มี ทำมาหากินก็กำไรยาก เก็บเงินยาก
เห็นไหม ยังไม่ทันอยู่เลย
และสำคัญที่สุดเนี่ยตลอดแนวที่เข้ามาเนี่ย มันยังล้วนแต่เป็นแบบของเก่าทั้งนั้นเลยเนี่ยลวดหนาม
อืม
กว่าจะพัฒนาเราก็โดนแควกไปเยอะแยะแล้ว
ใช่แล้วจริงๆแล้วสถานที่ที่ถูกปล่อยรกร้างอะหรือแม้แต่บ้านร้างอะก็เยอะ ค่ะ
คือมันไม่ได้อู้ฟู่แบบ น้อยเขาอะ
ค่ะ
พอบอกว่าเฮ้ยถนนเนี่ยมันมีแต่ลวดหนามเขาบอกซื้อถนนได้เลยครับ
ซื้อถนนหรือรถ
อ้าว เขาบอกไงบอกเฮ้ยลวดหนามอย่างเงี้ยรถวิ่งผ่านไม่ได้เขาบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมซื้อถนนทั้งเส้นเลย
ย้ายเสาไฟฟ้า
ได้สไฟฟ้าด้วย
นะ
พี่น้อย
แล้วตกลงจะยังไงอ่ะก็ไม่ต้องถามก็ได้ <laughs> ถ้าอย่างนั้น <laughs> มันเหมาหมด
มีรถมา
<laughs> อยากเลือกตรงไหนก็เลือกไปเถอะ
เออ
มันเหมาหมดเลย
เหมาหมดนี่พอบอกตรงนี้ไม่ดีบอกซื้อเพิ่มอ้าว
นะ
อาจารย์คะ ภูเขาที่เกียร์แบงเสือเนี่ยจะทำให้เรื่องเกิดกับผู้ชายก่อนหรือว่าจะทำให้เรื่องเกิดกับผู้ชายก่อน
เกิดกับผู้ชาย เกิดกับผู้ชายแล้วก็เนี่ยลูกชาย
ลูกชาย
ลูกชายไม่ใช่สามีใช่ไหมเป็นลูก
ผู้ชาย
ทั้งสามีทั้ง
เลย
ทั้งสมัยเรียนลูกชาย
ลูกชาย ผู้ชายที่อยู่ในบ้าน
เพราะว่าภูเขานี้
เราสุเทพมันเป็นฝั่งเสือของบ้าน เวลาเราหันไปมองมันอยู่ข้างนี้
ถ้าเรื่องเกิดกับผู้ชายเขาก็จะมีปัญหาเรื่องงานไม่ก้าวหน้า แล้ว เรื่องโรคภัยก็อาจจะลงเขาก่อน
จริงๆมันเสี่ยงเยอะนะถ้าดูเนี่ย
ใช่เพราะว่าแล้วอย่างลูกชายถ้ายิ่งเป็นดาวคู่99เนี่ย โรคหัวใจเนี่ยน่ากลัวมากพูดจริง เขาเข้ามาแล้วเขาจะมีอาการอักเสบหรือผิดปกติโดยที่ หาสาเหตุไม่ได้
โชคดีนะเหมือนที่พี่บอกเลยว่า
อยู่แล้วก็ป่วยเพราะเด็กเล็กด้วยเด็กแค่ขวบกว่าเอง
ขวบ3 เดือนค่ะ
ไม่ใช่เนี่ยแต่อ่ะบอกให้ นี่ถ้าดูตามนี้ใช่ไหม
ค่ะอาจารย์
อ่ะ
ได้แล้ว
เวลาที่ดูตามนี้ ความเสียหายเนี่ยมันเยอะ
ฮะ
ทุกช่อง
ทุกช่องเลย
ช่อง
ใช่ คือ
ดาวดีสุดก็แหว่ง18เหลือดีสุด
ปัญหาดอกท้อ
1 8 ยัง50ปัญหาต่อท่อค่ะ
ดอกท้อนี่คือ อาจจะมี
ความรักความสัมพันธ์
ชีวิตครอบครัวไม่ดี
ในครอบครัว
ทิศ ที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์
เพราะว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านดอกท้อ
ครับ
เข้ามาอยู่แล้วเขาอาจจะเปลี่ยนไป
เข้าใจไหมเป็นบ้านดอกท้อแล้วดาวดอกท้อทั้งหมดเนี่ยเป็นดาวอัปมงคลหมดเลย
อ่าใช่ อืม
เหนือใต้ออกตก
ก็มีตั้งแต่มีมือที่สามเลิกราห่างกันไปอะไรเงี้ยมีคือมันได้หลายอย่างมันแล้วแต่
มีผลกระทบ
จ้ะ เนี่ย อาจจะทะเลาะกันตั้งแต่แรกนะ ไปถึงเอาเลย อย่าสร้างเลย พูดถึงนะถ้าเกิดว่ายังไม่ซีเรียสนะยอมขยับขยายไปเช่าบ้านสองชั้นในสภาพแวดล้อมที่มันดีกว่านี้ ดูสดชื่นกว่านี้เข้าไปแล้วไม่ใช่โอ้อันนั้นก่อนล่างอันนั้นก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม หรือไปอยู่ในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้อย่าไปคิดว่า
แล้วเออ ดูสภาพแวดล้อม
ค่าเช่ามันต้องเสียไปอ่ะ
คือบางทีเสียค่าเช่าดีกว่าเสียลงทุนสร้างบ้านเพราะว่าพอลงทุนปุ๊บเนี่ยเราย้ายไม่ได้แล้วถ้ามันเสียหายมันเสียหายระยะยาว
คุ้มกว่า
แล้วถ้าอาจารย์มาดูให้แล้วก็ถ้าชัยภูมิมันชัยภูมิแต่ละอย่างมันย้ายไม่ได้ไงอย่าพูดถึงข้างในเลย เพราะว่าอันนี้
เมื่อคืน4 ทุ่ม
ครับ
มีเข้ามาให้ ใหม่สุดเลยไม่เคยเรียนไม่เคยเลย ขอให้ชี้ให้ว่าจะทำแซกีที่ไหน
อ๋อ
ทำแน่ แล้วดวงมันต้องได้แพ้หยางเพราะนั้นเนี่ยไอคนที่อาจารย์จี้ไปเรื่องแพ้หยางบอก
ทำ แล้วก็ไอ้
ระวังอ่ะ เดี๋
หนูที่เมืองกาญก็ confirm โอไปแล้วนะครับ
ยวมันจะไม่ได้มันไม่ใช่อะไร มันถึงหางของพื้นที่หรือถึงหางแพะแล้วอ่ะ คือมาทีหลังถ้ามันไม่มีคือจบ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเจ้าบ้านจะเลือกเช่าบ้านที่อื่นหรือว่าจะลองดูอันนี้ก่อนบ้านเหนือ
ดูพฤติกรรมนะ
คือดวงคือเขาเป็นคนดวงที่แบบ
ไม่แข็ง
พอมีงู
original ที่ผ่านมาก็ไม่แข็ง
ค่ะ
ก็คือต้องแบบประเภทแบบ
ดูสิ อ๋อ
สู้
กินเงินเดือนอะ
มีงู
ออกมาตั้งตัวเองไม่ได้ลำบาก
ยาก
ยาก
ตอนนี้ก็กินเงินเดือนอยู่ค่ะ
ดวงมันต้องเป็นดวงอย่างเงี้ยเป็นดวงที่
กินเงินเดือน
ทำงานกับใครสักคนให้เขาอะไรอย่าง
ไม่คือเขาต้องอยู่ถูกที่เขาต้องอยู่ในที่ที่มีน้ำ
อ๋อ
ถ้าไม่อยู่ในที่ที่มีน้ำเนี่ยมีเงินเท่าที่เงินเดือนนั่นแหละ
อืม
ที่มีน้ำนี่
คือถ้ามีน้ำหมายความว่ามันถึงจะมีโอกาสมีรายได้จากทางอื่น
มองเห็นน้ำในที่ที่เราอยู่
เขาเป็นคนเก่ง
ค่ะหรือว่าเพิ่มพูนรายได้เพิ่มพูนความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
เก่ง
เก่งแต่ว่ามัน
เก่งแต่ว่าไม่เฮง
ไม่ได้โชว์
คนเฮงอ่ะเป็น
เออนี่แหละอยาก เจอที่เฮงๆนี่แหละค่ะ
คนเฮงอ่ะมีคนเก่งอยู่ใน
เออ
อานัตเนี่ยเพียบเลยไม่เขาถ้าเขาจะเอารวยเขาต้องมีน้ำ
เออ
คือถ้าอย่างนั้นก็คือทิศทางไม่ต้อง
น้ำแปลว่าอะไรคะ
หมายถึงว่าอยู่ในบ้านอ่ะ
สนใจ หน้าเห็นน้ำ
สนใจเอาน้ำก่อน
มีน้ำ
มองมองข้าง
ขอให้เป็นน้
เห็น
หน้าเห็น
ำ
น้ำ
น้ำ
ใหญ่ๆ
เป็นบึงเป็นอะไร
ที่เล็กที่ใหญ่ไม่สำคัญแต่ว่ายืนมองจากที่เรา
ก็คือทำ ไม่ทำ
ไม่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 
น้ำธรรมชาติ
หมายความว่าอาจารย์หมายความว่า
ทำเองไม่ได้เหรอ
ถ้าอยากจะย้ายหรือว่าถ้าอยากจะดี
เอา
เออ
ถ้าคุณเลือกหาที่เช่าบ้านหลังใหม่จะสองชั้นก็ได้แต่ว่าคุณควรจะหาที่ที่อ๋อมองไปแล้วเห็นน้ำ
มันเห็นน้ำ
อยู่ในพื้นที่อยู่ในชัยภูมิถ้าเกิดว่าเขาเป็นหมู่บ้านเนี่ยอยู่รอบสระของ
อ่า
บ่อ
เขาก็ได้บ่อใหญ่สระน้ำอะไรเงี้ย
ยิ่งใหญ่ยิ่งไปธรรมชาติยิ่งดี
เป็นบ้านเก้าแล้วข้างหน้าเป็น
เออ
ยิ่งสร้างเอง
น้ำ
ได้
กำลังมันก็ลดลงไปเรื่อย
เป็นบ้านเก้าแล้วทิศเหนือเป็นน้ำก็ดีดีแล้ว
ค่ะ ถ้าบ้านอิงใต้หมายถึงหันหลังให้ทิศใต้หันหน้าไปทิศ
อ่า
คือแต่เฉพาะเขานะ
เหนือเนี่ย
แล้วมีน้ำที่ทิศเหนือ
ถ้าโดยปกติบ้านมันไม่โอเคนะ
มันกลับตาลปัตรค่ะแต่ไม่เป็นไร
ยังไงมันก็เป็นบ้านที่
ๆแต่ก็นี่ก็ดีนะพอมีสามีเป็นแพะใช่ไหมครับถ้าอยู่บ้านม้าด้วยอย่างเงี้ยก็เป็น
ก็เป็นงูม้าแพะไง
งูม้าแพะ
เออชะงูหมาแพ้
แล้วเขาเป็นสี่เก้าอยู่แล้วเขาอยู่ได้
แล้วก็ข้างหน้าก็มีน้ำ
หมายถึงไปเวลาไปหาเนี่ยหันหน้าเข้าบ้านเนี่ยหลังบ้านเป็นทิศใต้ที่ 280องศาเป๊ะๆได้ยิ่งดี
ใต้ เป๊ะๆด้วย
หมายถึง0 องศา
180
ศูนย์
0 องศา180 องศา
เอา Google เอาโทรศัพท์ลองดู
แนวอ่ะแนว
แนวตั้งฉากอะแนวตั้งฉากกับบ้านอะ
แล้วข้างหน้ามีน้ำอันเนี้ยดี
เนี่ย มันจะมีเข็มทิศเนี่ยเรา
เช่า
บ้าน
ก็ดูนะ
ก็ได้
มีน้ำ
เนี่ยรวย
เช่าก็ได้ไม่ต้องสร้าง
ถ้าแบบนี้จะรวยเลยใช่ไหมใช่
รวย
ดีขึ้นเยอะ
คือรวยกว่านี้
เออ
เยอะ
จะดีขึ้นเยอะ
คุณลองเช่าดูก่อนไงนึกออกป่ะ
ถ้ามันดีค่อยซื้อ
คุณลองเช่าดูก่อนถ้ามันดีแล้วโอเคแล้วค่อยลงทุนซื้อ
เยอะ บ้านหันอย่างเงี้ยเยอะแต่ว่าน้ำเท่านั้นน่ะ
ใช่
บ้านแนวนี้หาไม่ยาก
หาน้ำให้ได้
เวลาจะไปหาเนี่ยนะ
แต่น้ำ
อธิษฐานก่อน อธิษฐานขอก่อนว่าอาจารย์ขอให้หนูเจอบ้านที่มันใช่สำหรับหนู แล้วจะย้ายค่อยย้ายยังไม่ต้องเสียเงินเป็นหลายล้านหรือยังไม่ต้องเอา
อย่าเอาเงินมาทุ่มกับตรงนี้เลยตรงนี้เดี๋ยวขายก็ได้เงินคืน
ยังไม่ต้องเป็นหนี้
เออก็ดีแล้วอย่างที่พี่เราบอกอะเหมือนถ้าเรามองโลกในแง่ดีเหมือนอาจารย์ช่วยชีวิตเราไม่ให้เราเพราะถ้าเราเข้ามาอยู่เมื่อไหร่ก็ตามมันจะแบบ
เออ วุ่นวาย
คนเราเรื่องเลย
จริงๆอาจารย์พูดพล่อยๆก็ได้เออดี แต่มันทำไม่ได้
อ่าหรือว่า
เดี๋ยววิชาอาจารย์เสื่อม
หรือว่าอยากสร้างก็สร้างเนี่ยค่ะ
เราอยากสร้างก็สร้าง
บุญที่ทำมาที่ขาดทันทีเลยตลอดชีวิต
หา
มีกินมีใช้ไม่ขัดสน
ไหนนะดีกว่าเยอะลองดูก่อน
แต่ถ้าอยู่นี่ขัดสนทันทีเลยใช่ไหมคะ
โอ้
เดี๋ยว
หลายเรื่อง
หลายเรื่องเลย
เยอะ
ชีวิตเข้าไปแลกด้วย
เออถูกกำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ขัดสนมันจะขัดสนเพราะว่าเราป่วยแล้วมันจะไม่เหลือ
ความสัมพันธ์ไม่ดีป่วย
เออ ดีดีไม่ดีเข้าอยู่นี่อาจจะไม่มีผัวก็ได้อะพูดจริงๆเพราะเสือมันใหญ่มาก เออ
เขาจะเปลี่ยนไป
เขาจะเปลี่ยนไป
ไม่ดอกท้
อยู่แล้วเขาไม่ happy
อ พลังดอกท้อเสียทั้งสี่พลังเลย
โอเค
ยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นยังไง
อืม
อาจจะ
อืมอืม
ติดพนัน
สำเร็จเทเมาอืม
อืม
ติดเที่ยว
เป็นอย่างอื่นไป
อืม
ค่ะ
อ่ะไปโอเคนะ